คราวที่แล้วเราได้ลองสร้างไอตัว Picture Control ไปแล้วนะครับใน Picture Control Utility นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะโหลดไอ้ Picture Control ที่เราสร้างเนี่ยลงไปในกล้องเราจะทำยังไงนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ให้เปิดรูปขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีรูปเนี่ยไอตัว Control พวกนี้มันจะไม่ยอมทำงานนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Camera Setting เดี๋ยวผมทำ Full Screen Mode กันนิดนึง นะครับ เลือกตรงนี้นะครับใต้ Quick Adjust นี่จะมีนะครับ Launch Picture Control Utility ขึ้นมา รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันโหลด Image ขึ้นมาก่อน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราสร้างไปแล้วนะครับ เราก็จะได้นี่ผมสร้างไว้ 2 อันคือ Bleach กับ Sharpless ตัวหนึ่งคือ Bleach ที่ทำ saturation ให้มันน้อยๆนะครับ แล้วก็ contrast ให้จัดๆ จากนั้น Sharpless นี่ผมเอา sharpening ออกหมดเลยนะครับนะ เพื่อที่จะเวลาถ่ายแล้วมันจะได้ไม่ฝังตัว sharpen เข้ามาข้างในนะครับ เอามาทำทีหลังนะ ทีนี้พอตอนที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็ต้องไป format card ก่อนนะครับ ไป format card จะเป็น SD หรือ CF ก็ได้แล้วแต่กล้องของรุ่นของกล้องนะครับ จากนั้นก็เสียบใส่เข้าไปใน card reader นะ จากนั้นก็สั่ง export ครับ นะอย่าลืมนะครับต้อง format card ก่อนนะครับ มันจะมีสล็อตให้เต็มไปหมดเลยนะครับ ใส่ได้เราจะใส่ bleach เข้าไปในสล็อตที่ 1 ก่อนนะครับ เราก็เลือกสล็อตที่ 1 กดโอเคฟึบนะครับ ต่อมา sharpless เราก็เลือกที่ sharpless นะครับ กด export นะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้มันจะทับตัวเดิมนะครับ เราเลือกอันที่2นะครับ หรืออันที่ 3 ที่ 4 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดโอเค ปึ๊บ เท่านี้เราก็จะได้ตัว Picture Control เนี่ยอยู่ในการ์ดละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่จะนำจากการ์ดลงกล้องนะครับ หลังจากที่เราได้โหลดการ์ดลงไปในกล้องแล้วนะครับ ให้เลือกที่เมนูกดปุ่มเมนูนะครับ Shooting Menu แล้วก็เลือก Manage Picture Control นะครับ มันก็จะมี sub menu ให้เราเลือก Load Save นะครับเพื่อที่จะ Copy to Camera นะครับ แล้วก็ไปเลือก Bleach หรือว่า Sharpless ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็เลือกสล็อตที่เราจะนำเข้าไปนะ อันนี้เราสามารถที่จะเลือก เปลี่ยนชื่อก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปนะครับ มันก็จะได้ Picture Control เข้าไปอยู่ในกล้องแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ เนี่ย นี่คือความสะดวกอย่างมากเลยนะครับเนี่ยนะครับเราลองมาดูซิว่ามันมีใน Set Picture Control ไหมนะครับเลือกสมมติเราต้องการจะถ่ายแบบ Bleach เราก็เลือกได้เลยเห็นไหมครับ มี Bleach มี Sharpless อยู่ข้างใน นะ เวลาเลือกปุ๊บ ถ้าเราจะถ่ายแบบไหนก็สามารถเลือก Picture Control ที่เราปรับตั้งเอาไว้ได้นะครับ